โดนเปล่าวะ โดน ไม่ตก โดน เอาเว้ย <laughs> เป็นยางเลย อุ้ยเจอนะ กลับมาจากลาดโดนพอดีนะโจหิว เจอร้านส้มตำแล้วก็เลยแวะทำทานนะครับแวะกินนะครับผม แซ่บไหม
มันไม่มีเลย
โดนไหม
โดนไหมโดนนี่ไง
โดนเลยค่ะ
เฮ้ยโดนเปล่า
โดน
ตัวนั้นรุ่นนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับนานาทุกท่าน สวัสดีครับ FC ทุกคนครับอยู่ผมเช่นเคยนะครับเกซ่าพาตะลุยนะครับผม นี่เราก็มาที่ลาดโดนะครับ หมายเคลื่อนหมาย เหมือนเขากั้นน้ำไว้ให้มันคันมันสูงอยู่แล้วก็น้ำแต่มีคนหาปลาค่อนข้างเยอะน้ำมันขุ่น ทอดแหลงคาย นี่มากับนาโจ้สองคนครับนาโจ้อยู่ต้นไม้นู้นครับผม
ปลาอะไร
ช่อน
ลอยไง
ขึ้นจีบ เอ้ยฮันดูดิ ลงก่อน ตามชมกันต่อครับผมเลย
ไปมาเลย เชื่อป้าที่ไหนวะ
อุ้ย
โดนไหม
ไม่ถูกสายไม่วิ่ง
ฮะ
สายวิ่ง
สายวิ่งไหม
ไม่วิ่ง
วิ่งเปล่า
ไม่วิ่ง
วิ่งไหม วิ่งหรือไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
โดนโดน
อ่ะ
โดนโดนโดน นี่ โดนโดนโดน
สุดยอด
<laughs> มาแล้วครับแต้มแรกครับผม
ครับเดี๋ยวดูตาปลาแป๊บนึงนะครับ
<laughs> เฮ้ยมา
ขอพิจารณาความ
หลายตัวเลยล่องหลายตัวเลยแต่ล่องขาวๆนะ
มองไม่เห็นเลย
เห็นอยู่ไม้เห็นขาวๆเลยขาวๆนี่ตัวนี้นี่
ผมไปขึ้นต้นไหนดีมั้ย ปลดปลาก่อนไง เดี๋ยวนักเกียรติปลดเอง ปลดแล้วโยนลงก็ได้ ไม่เน่าหรอก จะได้ไปโชว์กล้องด้วย
สักครู่ครับผม หรือว่าไม่ถูก
สาวใหญ่เลย
ฮะ
สาวสายใหญ่เลย
เออมันเบาๆมันไม่วิ่งอ่ะ ตัวไม่โตหรอก แต่เลงตัวใหญ่โดนตัวเล็ก
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ตัว ฮะ
ทำไมมันขาวๆงั้นอ่ะ
เห็นขาวๆเลยจะเห็นร่องขาวๆ
ไม่ใช่ตามันทำไมขาวๆงั้น
เฮ้ย มาเป็นฝูงเลย
ไง แจ๋ว
แต่โตไหมพอได้กันนะ โอ้ยเกือบหลุด มาแล้วครับแต้มแรกครับผม นี่ ติดตามชมกันต่อครับผมแจ๋ว
ปลาเกลือครับปลาเกลือ
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยเหี้ยทับทิมใหญ่
ไหนอะ
นู่นมาแล้วนู่นเห็นป่ะ เห็นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วให้มันเข้ามาก่อนใกล้ๆก่อน
มาเดี๋ยวนะ มันให้ โคตรเลยนะ
เออให้มันมาอีกหน่อย
มันไปดิมันออก
ไม่ออกหรอก
เดี๋ยวมันลอยก่อนมันลอยตัดได้เลย
ยิงเลย อุ้ย เฮ้ยวิ่งไต่วิ่ง
โดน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 
โดนโดน
โดนโดน
โดน ผมโดนเฮ้ยลุดไปแล้ว
ไม่เก็บโดนปะ ฮะ
ลุดไปแล้ว
ใครโดน
ผม
เอ้าสาย เอ้าไอ้เหี้ยสายผมวิ่งนะ สายชนกันเงี้ย
ครับผม <laughs> หลุดไปแล้วครับ
ไม่ถึง
ใต้น้ำนู่นเลยเนะ
เออปลานิลแล้วน่ะ ไอ้ห่า
ให้ยกปากกระบอกปืนหน่อยอ่ะ
ที่มันล้าง กะว่ายกผมยกขวดเลยนะ
ผมไม่เห็นเลยวะ
ว่าไม่แรงมันเที่ยงขวด
ฮะ
ว่าไม่แรงเวลามันเที่ยงขวดเที่ยงลึกเลย เอาโดน
ตัวปะ
โธ่โดนดิ
อ่ะ
นู่นน่ะ
เฮ้ย ตะเพียนเหรอ
เฮ้ยปลาอะไรวะนะ
สามเปล่า
ฮะ
สามเปล่า
เฮ้ยปลาอะไร
สามเปล่า
เอาดิ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว
โอ้โหวะ ปลาอะไรเห็นขาวๆนวล
อุ้ยไม่โดน
ตะเพียนใหญ่ไง <laughs> ตะโกก ไอ้เหี้ยนั่น
<laughs> เดี๋ยวหลุด
เฮ้ย ปลาอะไร
อีโศกเปล่า
ปลานวลจันทร์เปล่า
อีโศก
ฮะ
อีโศก
นี่ตกเหรอ
ลงไม่เอานะโจ้เดี๋ยวหลุด
ทำไมขาวจังอะ
ลงเข้าจมอยู่อ่ะ แหมซ้ำไม่ถูกด้วยนะ <laughs> เหลือเกิน ปลามันดิ้นอยู่พอดีมันไม่ได้อยู่นิ่ง
ตัวใหญ่กว่านะ
<laughs> มาแล้วครับโจ้หมายแตกทำงานครับผม ผมก็โดนผักเนี่ย ลงไปปลดผักผมด้วย
ผมโดนแล้วปลา อ้าวปลาอยู่ไหน
เดี๋ยวโชว์ได้โชว์นี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึง เฮ้ย
เกี่ยวกันไง นะครับ ก่อนจะไปเข้าเสนานะคนเก่ามาจากลาดโด <coughs> ดีนะโจหิว เจอร้านส้มตำแล้วก็เลยแวะรับประทานนะครับแวะกินครับผม แซ่บไหม แซ่บนี่ครับดูเมนูคนนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ อันนี้เรียกอะไรครับ
ร้านตรงนี้ตำเหนือวัดค่ะ
ตำ ร้านตำเนื้อวัดนะครับแวะดูได้ครับนี่เมนูครับผม ทางผ่านไปพระให้เสนานะครับใช่ปะ พามาให้เสนานะครับร้านอยู่ริมทางริมถนนเลย รถจอดริมถนนไปรับประทานกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวรับประทานอาหารก่อนเดี๋ยวไปเจอที่หมายเลยที่เสนาครับผม ใครนะโจ้ขอรับประทานอาหารก่อนโจ้หิวมากตาเจอลายหมดแล้ว <laughs> โจ้หมายแตก โอเคครับ แจ้วแซ่บๆ
เนี่ยปลาเล็กเป็นฝูงเลยพี่ ปลาอะไร โดน
ตอนนี้
สายวิ่งเข้าไปแล้ว
โดนปะ
เฮ้ยแน่นอน
ไม่โดน
โดนสายวิ่งเข้าไปแล้วนะเห็นป่ะ บอกว่าโดนก็โดนดิครับ
โดนปะ
โดน ไม่โดนให้20
โดนนี่ว่า
ใหญ่ไหมดึงไหม
ไม่รู้ใหญ่เปล่า
ดึงไหมดึงแรงไหม
ไม่แรง
ระวังขาด ปลาเกลือปลาเกลือ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เห็นได้ไง เฮ้ยได้อยู่ ฝ่ามือ
แล้วครับ ไปแจ๋ว แต่เราชวนกันต่อครับผม ไหน โดนเปล่า
โอ้ใหญ่จัด โดนปะวะโดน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 
โดนเปล่าสายวิ่งอ่ะ
โดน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 
สามมาดิสามมา
เฮ้ยทำไมสายวิ่งอย่างเงี้ย
สามมาดิ ย้อนวิ่งย้อนนะดิ ปลาอะไรอ่ะ
ปลานิลปลานิล นิลใหญ่นิลใหญ่
สามเปล่า
สามดิสามดิเดี๋ยวลูก อุ้ย
เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำ
สามใหญ่ใหญ่ใหญ่
แป๊บแป๊บแป๊บ
นิลใหญ่ปลานิลใหญ่ต้องสามอุ้ยใหญ่เลย
อุ้ย
แจ๋ว อุ้ยแจ๋วเลย
ไหน
สามสามสามใหญ่ใหญ่ โดนปลาน่ะ โดนปะ
โดนดิ ไม่เหลือ
ใหญ่บอกแล้วใหญ่ แจ๋ว อุ้ยใหญ่หรือเล็ก
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ได้อยู่
โดนป่าวะ โดนป่าวะ
เกดโดนปะ
โดน
เปิดกล้องว่า
เดิน
มาแล้วครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ บอกแล้ว ไปที่นะ
ยอด เดี๋ยวโชว์ไปก่อน
ยอด
ไหน อยู่นู่นไปลอยนู่นหมด
โดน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 
โดนป่ะ
โดนโดนโดน แจ๋ว โดนโดนโดน เกตซ้ำมาเดี๋ยวหลุด
เอาไปสาวก่อนตัวใหญ่ป่ะ
ใหญ่ใหญ่นู่นน่ะ ใหญ่ปลานิลใหญ่เดี๋ยวหลุดมาซ้ำ เห็นเปล่า
ไป ครับ หลุดไหน
นู่นนู่นเห็นเปล่า
ที่ดอกจะหลุดแล้ว
ใหญ่ เร็ว
สัมปานได้โจ้ครับ มือซ้ำเลยวันนี้ <laughs> ปล่อยมันก่อนสิ
เห็นไหมเห็นไหม
ปล่อยไป ไม่เห็นปะไม่เห็น ดึงนี่ดึงหน่อยดิ เอาไป <laughs>
โดนปะ เปล่า อย่าบอกว่าโดนเชือกผมนะ เฮ้ยแดดกำลังมานะเกดโดนไหม
โดนดิ
ตัวเท่ากันปะ
เล็กกว่า
<laughs> เฮ้ยมาสองตัวเกดมาสองตัวเฮ้ยแดดมาแล้วนะเกด
ไปก่อนมาก่อน
แจ๋วเลยแดดมาแล้ว
อะไรครับผม
ได้ปลานิลเผาแล้วครับคนละตัว ได้ไปเผาแล้ว
ไปติดตามชมกันต่อครับผม ตัดหน้าไปหน่อยนึงมาไม่ถึง
มองยากนะ ใช่ไหม
มันมืดแล้ว สวัสดีครับมาครับอันนี้เราก็ กลับบ้านก่อนมืดเลยไม่ได้ปิดคลิปเลย นี่ก็พอได้ครับผมดูตัวปลาครับ อ๋อ5 แต้มครับผมหลุดไม่นับ <laughs> หลุดไม่นับครับ5 แต้ม อย่าลืมครับ ผมมากับนะโจ้ ไปครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเกตซ่าพาตะลุยกับทีมงานนะครับผม เราเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไป